ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือถูกๆ สะดวกปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้เลยนะครับ OverTopup ลิงก์อยู่ใต้คลิป โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SaMeHo TV สำหรับคลิปนี้แล้วก็อยู่กันในเกม ROO กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เนื่องจากผมเนี่ยย้ายมาจาก Trap มาเป็น ADL นะครับ ตั้งแต่ช่วงเลเวล 60 แล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยเห็นนะครับ แล้วก็ชอบนะครับ ก็เลยอยากจะให้ผมแนะนำว่าต้องใส่ของแบบไหนดีนะครับในช่วงเลเวลนี้โอเคเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ใครที่ชื่นชอบสไตล์การเล่นแบบนี้ก็สามารถทำตามได้ หรือว่าเอาไปปรับใช้กันได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะย้ายจากสาย Trap มาเป็น ADL เนี่ยก็จะแนะนำช่วงเลเวล 65-70 ขึ้นไปจะดีกว่านะครับ เพราะว่าจะมีอุปกรณ์ที่เหมาะกับสาย ADL มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครใจร้อนเนี่ยอยากจะเล่นเลยก็ตามมาได้เลยนะฮะมาเดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูก่อนนะครับสำหรับสาย ADL นี้อาจจะต้องกดพวก buff พวกนี้ด้วยนะครับ buff อาหาร SPD นะครับ พวกยาเร่งนะฮะโอเคเดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าตีประมาณไหนก็จะยิงประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ Attack Speed จะอยู่ที่ 279 นะครับ ก็จะไม่เยอะมากเพราะว่าเกมนี้จะสามารถตันได้ถึง 500 เลย โอเคสำหรับสิ่งแรกเลยเนี่ยที่เราควรจะมีนะครับ ถ้าจะเล่นสาย ADL ตอนเลเวล 60 เนี่ยก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงอย่างซามูไรนั่นเอง เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าซามูไรเนี่ยจะเป็นตัวเรียกได้ว่าเป็นตัว damage ของเราเลยนะครับ นี่ ความสามารถของซามูไรเนี่ยจะโจมตีด้วย skill นะครับ เมื่อเราโจมตีครบ 9 ครั้ง เห็นไหมครับว่าการโจมตีของซามูไรเนี่ยจะออกบ่อยมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยซามูไรจึงเป็นตัวสำคัญนะครับในการเล่นสาย ADL ช่วงแรกๆเลย หรือใครอาจจะใช้เป็นตัวโซฮีก็ได้นะครับแต่ตัวผมเนี่ยยังไม่มีนะครับสำหรับโซฮีเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็จะช่วย buff Attack Speed ให้เรานะครับถ้า tier 10 เนี่ย buff เพิ่มถึง 30% เลยทีเดียว แต่ถึงเราจะยิงเร็วไปเนี่ยก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ เพราะ damage หลักๆเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ซามูไรซะมากกว่า เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่านะครับใครจะย้ายมาเร็วๆเนี่ยนะครับก็แนะนำให้มีซามูไรก่อนเลยต่อมาเป็นเรื่องของ status นะครับของผมก็จะอัพ AGI 80 นะครับแล้วก็จะอัพ luck ไปส่วนหนึ่งนะครับในที่นี้ก็คืออัพไป 36 นั่นเองนะครับเหตุผลที่ไม่อัพ AGI ล้วนเนี่ยเพราะว่าอยากจะแบ่งไปลง luck บ้างนะครับเพื่อให้มีค่า cri นะครับมีนกออกบ้างนะครับจะได้ combo กับตัวเฟืองที่ใส่อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็การที่เราโถม AGI ไปเยอะๆเลยเนี่ยมันจะใช้ค่า point ที่เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นมันจะอัพไม่ได้เยอะมาก ผมก็เลยเลือกที่จะอัพ AGI แล้วก็ไปลง luck บ้างนั่นเองครับประมาณนี้โอเคต่อมาเป็นอุปกรณ์สวมใส่นะครับอุปกรณ์สวมใส่ผมก็จะใส่ตามนี้เลยครับในส่วนของอาวุธเนี่ยจริงๆแล้วนะครับจะแนะนำเป็นธนูเบิลดีกว่า ธนูเบิลก็คือตัวนี้ แนะนำเป็นธนูเบิ้ลดีกว่านะครับ เราจะใช้เบิ้ลไปด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ Wind Dance ไปด้วย หรือใครจะใช้เป็นตัว Stopping ก็ได้นะครับ ตัวนี้มันก็จะเดินช้านะครับ แต่ว่าจะได้ความแรงกับค่า AGI นะครับ ส่วนที่ผมใส่เป็น Luda Bow เนี่ย เพราะว่าผมย้ายมาจากสาย Trap เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยใช้ไปก่อนครับ อีกไม่นานก็คงได้เปลี่ยนแล้ว และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตอนนี้กำลังฟาร์มมอนประเภทผีดิบอยู่นะครับ อย่างเช่นคนเหมือง การที่ผมใช้ Luda Bow เนี่ยมันก็ช่วยประหยัดเงินนะครับ เพราะเราไม่จำเป็นต้องซื้อพวกลูกธนูธาตุหรืออะไรพวกนี้เลย การโจมตีของเราจะเป็นการโจมตีแบบธาตุศักดิ์สิทธิ์ไปเลยนะครับ ธาตุ Holy ไปเลย ก็จะประหยัดเงินนะครับ ก็จะสังเกตว่าเงินผมก็จะเหลือๆหน่อยนะฮะต่อมานะครับเป็นส่วนของเสื้อนะครับ เสื้อเนี่ยผมจะใส่เป็นเสื้อไทยนะครับ ที่จะบวก DEX 4ส่วนการ์ดก็จะใส่การ์ดเป็นการ์ดโปลิงนะครับ บวก luck 2หรือใครจะใส่เป็นเกี่ยวกับ AGI ก็ได้นะครับ อันนี้ก็อาจจะดีกว่า แต่บังเอิญว่าผมมีการ์ดโปลิงแล้วนะครับ ก็เลยเอามาใส่ไปก่อน โอเค ลืมบอกในส่วนอาวุธนะครับ อาวุธผมตอนนี้ก็จะใส่เป็นการ์ดหมานะครับ ซึ่งจะ awake 1ดาว ก็จะได้ค่า cri อยู่ที่ 5 หน่วยนะครับหรือใครจะใส่เป็นมดก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่ม ATK ก็ได้ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบค่า cri นะครับ ผมชอบให้มันยิงติด cri เพราะฉะนั้นก็เลยเอาการ์ดหมามาใช้ก่อน เดี๋ยวรอช่วงที่มัน cri ล้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปใช้การ์ดมดแทนนะครับ โอเค ต่อมานะครับเป็นในส่วนผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมอันนี้ก็จะใช้เป็นตัวผ้าคลุมเลือดนะครับ ก็จะมีเซตบวกพลังโจมตี 3% อยู่ตรงนี้นะครับ จะใส่คู่กับรองเท้าอันนี้ ส่วนการ์ดที่ใส่เนี่ยก็จะแนะนำเป็นการ์ด AGI นะครับใครที่มีการ์ด AGI แบบไหนก็หามาใส่ได้นะครับ ส่วนตัวใส่ชอนชอนไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังหาการ์ดดีกว่านี้ไม่ได้ ต่อมาในส่วนประดับนะครับ อันนี้แนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเลเวล 65 เนี่ย ก็แนะนำเป็นใส่คอหมาดีกว่านะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยย้ายมาตอน 60 ผมก็เลยจำเป็นจะต้องใส่พวก rosary แทนนะครับ เพื่อเอาค่า cri กับค่า luck อะไรประมาณนี้ ส่วนเครื่องประดับอื่นๆ อย่างเช่นหัวนะครับปากตาหรืออะไรพวกนี้ก็พยายามเน้นไปที่ AGI DEX luck นะครับเป็นหลักก็จะเน้น AGI ไว้ก่อนเลยนะครับโอเค ต่อมามาดูเรื่องของออฟแมวนะครับ ใครที่เลเวล 60 แล้วก็น่าจะปลดออฟแมวกันแล้วสำหรับออฟแมวเนี่ยนะครับก็จะแนะนำแบบนี้นะฮะในส่วนของ status เนี่ยให้แนะนำเป็นเน้น AGI ไปนะครับหรือว่าเป็น Attack Speed ไปเลยนะครับ 2 อย่างนี้ ส่วนออฟที่เป็น special เนี่ยนะครับก็แนะนำเป็น Legendary Bow นะครับ หรือการโจมตีระยะไกล 4 หรือ 6% ก็ได้นะครับ ตรงนี้ อย่างของผมเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ Legendary Bow Level 2 จะเพิ่มการโจมตีระยะไกล 6% กับ P Attack 20 นะครับ ส่วนใน2 ออฟล่างเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้เป็นแบบ speed ก็จะดีมากๆเลย ต่อมาเป็นส่วนเสื้อนะครับ เสื้อเนี่ยนะครับ ก็จะเน้นเป็นค่า luck นะครับ เท่านี้เลย แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็แนะนำเป็นตัว Sharp Battle นะครับ บวก PE Damage อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าใครจะใช้เป็น Shining ก็ได้นะครับ บวก Max เลือด บวก Healing Effect อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผ้าคลุมนะผ้าคลุมก็เช่นกันนะครับ จะเน้นเป็นค่า luck นะครับ ส่วนออฟพิเศษก็จะเป็นพวก Shining อะไรอย่างนี้นะครับ หรือใครจะอยากใส่เป็นพวก Fortitude กัน Frost กันอะไรพวกนี้ก็ได้ โอเค ส่วนรองเท้านะครับ รองเท้าก็จะเน้นเป็นค่า luck เช่นกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของออฟพิเศษอันนี้ก็เลือกใช้ดูได้นะครับ มันก็จะมีหลายตัวอยู่ อาจจะเป็น Fortitude ก็ได้ Shining ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น Stone Skin ก็ได้ ใช้ได้เกือบทั้งหมดเลยในส่วนประดับนะครับ ประดับอันนี้จะมีตัวเลือกอยู่นะครับ ก็คือเน้น AGI ไปเลยนะครับ หรือว่าอาจจะเน้น cri ไปเลยก็ได้นะครับ อยู่ที่ความชอบ ใครอยากยิงเร็วนะครับ ก็เน้น AGI ใครอยากยิง cri บ่อยๆนะครับ อยากทำ cri 100%ก็เน้น cri ส่วนตัวผมจะเน้น cri ไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมชื่นชอบเกี่ยวกับค่า cri การยิงติด cri อะไรแบบนี้เป็นพิเศษ ส่วนออฟที่เป็น Special Effect ก็จะเป็น Legendary Bow นะครับ หรือว่าเป็น Sharp ก็ได้นะครับ 2 ตัวนี้ประมาณนี้นะครับทำเหมือนกัน 2 ข้างเลย ต่อมาเป็นเรื่องของเฟืองนะครับสำหรับเฟืองที่ใช้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็อยู่ที่เพื่อนๆเนี่ยจะสุ่มได้นะครับ ส่วนตัวผมจะใช้เป็นตัว Falcon Mark นะครับ ก็คือเมื่อเราปล่อยนกออกไปเนี่ยไม่ว่าจะปล่อยธรรมดานะครับ ใช้ skill หรือว่าการยิงธรรมดาแล้วนกออกเนี่ยจะเพิ่ม damage ระยะไกล 3% นะครับ ทับซ้อนสูงสุด 3 ชั้นก็คือ 9% นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆ แต่อย่างผมเนี่ยมันจะมีติด DEX มาด้วยนะครับ ก็คือแจ่มไปเลยต่อมาก็อีกอันนึงจะเป็น Eagle Focus นะครับ อันนี้จะเพิ่มการโจมตีระยะไกลนะครับ ตามระยะห่าง ถ้าเกิดว่าเรายืนยิงห่างจากมอนมากๆเนี่ยก็จะยิ่งยิงแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่เกิน 8%และอีกอันนึงเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ อันนี้สำคัญมาก ก็คือเมื่อโจมตีทั่วไปนะครับ หรือใช้ skill เดียวกันอย่างต่อเนื่องเนี่ย จะเพิ่ม Attack Speed นะครับ ก็คือเฟืองโมเมนตัมนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้เรายิงเร็วขึ้นมากๆเลย ใครหาเลเวล4ได้ก็จะดีมากนะครับ ส่วนตัวผมหาได้แค่นี้ ก็เลยใส่ไปก่อนนะครับ โอเคมาดูต่อที่ขนนกนะครับสำหรับขนนกเนี่ยผมจะแนะนำให้ใส่เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือใส่เป็นทอง 2 แล้วที่เหลือเนี่ยใส่เป็นสีม่วงนะครับ ถ้าใครงบเยอะก็อาจจะใส่ทอง 3 ก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าถ้าเติมหลักพันเนี่ยใส่ประมาณนี้คือโอเคแล้ว ก็จะใส่เป็นตัว Sky กับ Polar Day นะครับแล้วก็ใส่เป็น Mix 2อันนะครับ แล้วก็ตัวที่บวก DEX นะครับ1อัน ประมาณนี้จะใส่แบบนี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ เกือบจะทุกสล็อตเลย แล้วก็ในส่วนที่เป็นป้องกันเนี่ยก็จะใส่เป็นทอง 2 อันนะครับ เป็น Eternal กับ Earth นะครับ 2 ตัวนี้ ซึ่งหาค่อนข้างง่ายนะครับ สายฟรี สายเติมน้อยก็สามารถหาได้ แล้วก็จะใส่ตัว Mix 2 อันนะครับ เป็นตัวยืนพื้น ส่วนอีกอันนึงเนี่ยนะครับก็อาจจะเลือกใส่เป็นป้องกันอะไรก็ได้นะครับผมจะใส่แบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับในส่วนโจมตีก็จะใส่ประมาณนี้ป้องกันก็จะใส่แบบนี้ทั้งหมดเลยทุกช่องเลยนะครับก็อยู่ที่เราหาได้ด้วยใครที่ยังงบน้อยไม่สามารถอัพ tier ได้ก็ draft เอาไว้ก่อนก็ได้นะครับใส่ให้มันครบๆไว้ก่อนส่วนเรื่อง tier อัพเลเวลอะไรพวกนี้ค่อยมาอัพทีหลัง ช่วงแรกๆเนี่ยแนะนำให้อัพตัวที่เป็น PATK นะครับอาจจะอัพไปสักเลเวล 14-15 ก็ได้นะครับแล้วก็มาอัพอันที่ 2 ตรงนี้ก็ได้นะครับเป็น P damage ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยนะครับที่น่าอัพก็คืออันตอนเลเวล 60 นะครับเป็นรูปหมาอันนี้ก็จะเพิ่ม PATK นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเน้นอัพอยู่ 3 ตัวด้วยกันครับตัวนี้นะครับที่เป็นหน่วยนะครับตัวนี้ที่เป็น P damage นะครับแล้วก็ไอตัวสุดท้ายนะครับที่เป็น PATK เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับของสวมใส่ช่วงเลเวล 60 นะครับส่วนบางคนอาจจะถามว่าเอาแล้วเลเวลต่อไปจะใส่อะไรดีนะครับเลเวลถัดไปเนี่ยก็คือเลเวล 65 นะครับเราก็จะใส่เป็นตัวคอหมานะครับ ซึ่งจะมีค่า status บวก AGI นะครับและทุกๆ 10 AGI นะครับก็จะเพิ่ม PATK บวก 3 ด้วยหมายความว่าถ้าเรายิ่ง AGI เยอะเนี่ยเราก็จะยิ่งยิงแรงขึ้นไปด้วยนะครับทั้งเร็วทั้งแรงเลยแล้วก็เมื่อตีบวก 5 จะได้ AGI บวก 3 นะครับพร้อมกับ PATK อีก 15 ด้วยคอหมาตรงนี้ก็ใส่ 2 อันเลยนะครับโอเคต่อมาเนี่ยนะครับก็พอเลเวล 70 แล้วเนี่ยก็จะมีตัวเลือกให้ใส่หลายตัวอยู่นะครับส่วนตัวผมจะชอบเป็นตัวนี้นะครับธนูตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มค่า speed ให้เรานะครับเมื่อโจมตีเนี่ยมีโอกาส 5% ที่จะปล่อยเอฟเฟกต์นะครับเพิ่มค่า Attack Speed ให้เรา 30% เลยทีเดียวนะครับมีผล 7 วินาทีแล้วก็ค่า PATK เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเท่ากับค่า Attack Speed ปัจจุบันคูณ 20 ด้วยนะครับหมายความว่ายิ่งยิงเร็วเนี่ยก็จะยิ่งยิงแรงไปด้วยนะครับอันนี้ผมจะชอบมากส่วนบางคนอาจจะเลือกใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับอาจจะใส่เป็นพวกแบบธนูเบิ้ลเหมือนเดิมก็ได้นะครับแต่ว่าเป็น tier ที่สูงกว่าหรือบางคนอาจจะเลือกเป็นธนูนกอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นธนูนี้ก็ได้นะครับธนูที่บวกพลังโจมตีระยะไกลอะไรอย่างนี้นะครับบวก damage ระยะไกลก็ได้ แต่ส่วนตัวจะแนะนำตัวนี้นะครับยิงเร็วมากๆเลยสำหรับช่วง 60 เนี่ยของหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็จะเป็นตามที่บอกไปนะครับจะไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนมากแล้วเดี๋ยวช่วงเลเวล 65 หรือว่า 70 เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยควรใส่อะไรบ้างนะครับควรทำ status แบบไหนสัตว์เลี้ยงแบบไหนนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับสิ่งที่หลายๆคนถามเข้ามานะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับหรืออยากจะดูคลิปอะไรก็บอกกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ